สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ เดือนฉาย Channel พามากิน <laughs> Channel พุ่นเด้จักเพิ่นมี Channel อีหยัง พี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพามากิน ตำหอย หกสู่ชีวิตมากค่ะพี่น้อง ตำหอยเชอรี่ตำเองค่ะพี่น้อง มา กวดให้เบิ่งเลย อย่ากิ่งออกจากถาดเด้อ เป็นไดพี่น้องแต่แซ่บบ่เออเนาะ ตำเองเด้อค่ะนี่ หอยเชอรี่ ปวดเสียงขวดโคก <laughs> เอ้ยน้ำลายแตก มาค่ะพี่น้องค่ะ เก็บโคกก่อนนะ โอ้ย โห้ยไปอีกก่อนผักกระถิน อืม เอาให้มันสะใจไปโลด มากหลายแนวเหม็นๆนี่พี่น้องค่ะสตอบ่มีมื้อนี้มีสตอนี่โอ้ยคือสิแซ่บอ๋อไฟคือส่องหัวแท้ พี่น้องคะมา พุ่น แหน่ เอาหยังอะตะแคงให้พี่น้องจังสิเห็น เพิ่นแล้วจะแซ่บบ่ล่ะ ผักมื้อนี้มี ผักคอดค่ะพี่น้อง เห็ดย่างเนยเห็ด นางรมหลวงย่างเนยเพิ่นแล้วอุ้ยมาค่ะ ซีม ตำหอยเชอรี่ อืม สดหน่อยๆน่าจะได้แล้วเนาะ สิว่ากินทะย่าน มีถั่วงอกนำเด้อค่ะพี่น้อง อืม ของมักพี่ข้าวปุ้นอยู่ข้างล่างเลย มาเด้อมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตำหอยเชอรี่แซ่บๆนำกัน แซ่บอีหลีมื้อนี้บ่ได้ตั๋วดอก อืม อืม หอยหวาน หอยเชอรี่กรุบๆ ห่วย เห็ดย่างเนยมากินกับตำบักหุ่งอ่ะแซ่บเด้พี่น้องลองมึงเด้อ บ่หาใส่ย่างนองย่างเนยก็ได้ค่ะ จีกับน้ำมัน อย่าใส่เยอะ ใส่น้ำมันพอติดถาด เห็ดอะไรก็ได้เอามาทอดแซ่บปึ๊ดพี่น้อง อืม อนุญาตทำตาสวดจักหน่อย ฟิน อืม ข้านผมเด้ ไว้ตรงนั้น อ่ะใส่ไปอีก ดีดหูดัง กำลังสิบอกว่า กินโป้มหลายสมน้ำหน้าเจ้าแม่นบ่ เส้นขนมเส้นดีดหูดัง อืม พี่น้อง ทำข้างของ อืม อืม ว่าซั่นเด้ อืม บางคนถามว่า เป็นหยังเจ้าคือ มักติดหน่อไม้เอาเอิ้นดอกไม้ <laughs> ดอกไม้ใส่หู มักพี่น้อง เป็นคนผีบ้าดอกไม้ตั้งแต่เด็กน้อย ไปวัดน้ำยายเลย ดอกอัน ดอกหยังเนาะ ขาวๆไหม ลีลาวดีบ่ เด็ดมาเสียบหูปั๊บ งามหลาย มันชอบดอกไม้ทัดหูตั้งแต่เด็ก บ่แม่นผีบ้าเด้ ไม่ใช่บ้า ศรีธัญญาไม่ได้เรียกหนูผีบ้านะ เขาเอิ้นหนูว่าคนไข้อะ แซ่บ แซ่บทุกอย่างรส อืม ตำหอยก็แซ่บคัก เห็ดทอดก็แซ่บคัก ตำเอง บ่ได้โม้และแซ่บอีหลี อื้อ อืม อืม กินกันตาสวด แซ่บอีหลีพี่น้อง รำคาญผมเด้ ยังไง มันอยากสวยอยากงามเลย แหวกหน้าแหวกหลังอยู่ มาครับพี่น้อง แซ่บอีหลี ลองทอดเบิ่งนะพี่น้องเด้อ จี่ใส่เนยก็ได้ ย่างใส่กระทะหยอดน้ำมันจักหน่อย แซ่บ กับแจ่วกับป่นได้เบิด รสชาติเห็ดมันจะเปลี่ยนไปเลยพี่น้อง อืม มันจะอร่อยไปเลย มันจะไม่เหมือนเราต้มเรา แกง <coughs> อืม ป้าเขาบอกว่าสิสมัคร อ่ะ พี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เดือนฉายแน่เด้อค่ะกันผู้ใดเบิ่งจบคลิปเด้อ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ หนึ่งการติดตามของท่านเป็นกำลังใจที่ดีที่สุด ของคนคนหนึ่งพี่น้องคะ ช่วยกันนะคะ ฝากไว้แน่เด้อค่ะ ฝากคลิปไว้แน่ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ จุ๊บๆ ไปกันเด้อ